เราต้องยอมรับว่าสินค้าไม่ใช่ทุกตัวที่จะขายได้ทั้งปี เขาไม่มีประสบการณ์เลย เขาไม่รู้ว่าในสภาพแรกครั้งแรกที่เขาต้องลงของในแบบไหน ในหมวดหมู่สินค้าไหนมากกว่า สัดส่วนที่เท่าไหร่ อย่างน้อยมันการันตีคุณได้ว่ามันไม่ได้มาจากความรู้สึกของคุณคนเดียว ในแพลตฟอร์ม PENGKIE เนี่ยมันจะมี Marketplace อยู่ใน Marketplace เนี่ยมันจะถูกเรียบเรียงตามพฤติกรรมของร้านค้าในละแวกนั้น ถ้าร้านค้าร้านในละแวกเนี้ยกำลังซื้อขายอะไรบ่อย มันก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเรียบเรียงให้เราดู อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมตอนนี้เทรนด์ของร้านค้าโชห่วยในละแวกเนี้ยกำลังไปทางไหน ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เราเปิดอยู่มาประมาณ 3-4 เดือนแล้ว แล้วอยู่ดีเราเห็นสินค้าเป็นพวกยาจุกันยุงขึ้นมาเมื่อไหร่ เราจะสันนิษฐานว่าเป็นยุงกำลังมาละคนกำลังขายละยายุงเราเริ่มปล่อยเริ่มออก คนเริ่มหามหา มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือช่วยให้เราเริ่มเช็คสต็อก เริ่มสั่งของเข้าก่อนล่วงหน้าไหมของใกล้หมดแล้วหรือเปล่า มันการันตีคุณได้ว่ามันไม่ได้มาจากความรู้สึกของคุณคนเดียว เพราะตัวระบบ PENGKIE เขาถูกเรียบเรียงตามพฤติกรรมเวลาซื้อขายทำเป็น Market Trend ให้ว่าตอนนี้สินค้าอะไรกำลังขายดีเรียงตามลำดับลงมา